เดี๋ยวดูช็อตนี้กันให้ดีๆดูท่าเต้นนี่ ช่างหาทำกันเนาะ <coughs> นับวันกูยิ่งจังไร <coughs> โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผม <coughs> โอเค ก็วันนี้นะครับคือผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคลิปที่ผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูเนี่ยคือผมไปเจอมานะครับกับพี่บิ๊กกี้นะครับสิ่งที่ผู้เล่น Free Fire หลายคนในประเทศไทยที่ยังไม่รู้กันว่า เกม Free Fire มีแบบลง mod ด้วยนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าประเทศไทยจะลงได้ไหมแต่ต่างประเทศเขามีลง mod ตอนแรกเนี่ยผมก็นึกว่า ผมคิดว่า การลง mod ไปในไฟล์เกมเกมหนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามันจะมีแค่ GTA แต่ มันมี Free Fire ด้วยครับคุณผู้ชมครับการที่เราจะลง mod เนี่ย คือผมคิดว่าต่างประเทศมันลงได้อยู่แล้วแหละผมคิดว่ายังไงก็ไม่โดนแบนแต่ถ้าเรามาลงในไทยเนี่ยมันจะโดนแบนหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับแต่ผมขอแนะนำว่าคนดู อย่าเสี่ยงดีกว่านะครับผมนะเดี๋ยวรหัสโดนแบนขึ้นมาไม่ใช่อะไรครับ คนเนี่ย คนที่เอามาเผยแพร่เดี๋ยวมันก็เป็นผมแล้วผมก็จะโดนอีกนะครับผมนะทางที่ดีอย่าไปหาดาวอย่าไปหาลงกันดีกว่านะครับก็คือว่าผมไปเจอช่องช่องหนึ่งมานะครับของเวียดนามนะครับ มันเป็นการลง mod ชุดและลง mod ท่าเต้นเนี่ยเอาให้คนดูหาไม่ให้คนดูได้ดูของดีๆเลยนะ แล้วคนดูจะอึ้งผมบอกคำเดียวว่าแล้วคนดูจะอึ้งแล้วคำถามที่ต้องตามมาแน่นอนก็คือ พี่ครับ มันทำยังไงพี่ครับชื่อช่องมันชื่ออะไรดู ให้ดูเปิดคลิปก่อนเลยแล้วกันนะครับฝีมือผู้เล่นคนนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมนะครับแล้วดูชุดมาร์ชเมลโล่ดูแล้วดูครับนี่ท่าเต้น นี่ เดี๋ยวมี slow motion ช็อตนี้ถ้าคนดูเห็นกันไม่ชัดเดี๋ยวดูช็อตนี้กันให้ดีๆดูท่าเต้นนี่ ช่างหาทำกันเนาะ แล้วคือมันไม่ใช่แค่ท่าเต้นด้วยคนดูดู skin ปืนนี่แล้วท่าเต้นโกงมากผมบอกเลยหายตัว แล้วผมบอกเลยนะครับสิ่งที่ผมจะให้ดูต่ออีกจากต่อจากอันนี้ไปเนี่ยค่อนข้างที่จะพีคกว่านี้อีก แต่ผมขอแนะนำอย่างที่ผมเตือนไปนะครับอย่าไปหาลงในเซิร์ฟไทยนะครับผมไม่รับประกันว่าจะโดนแบนหรือเปล่านะ คือผมไม่รับประกันนะครับถ้าโดนแบนขึ้นมาผมจะไม่รับผิดชอบใดๆนะครับ เราดูได้เพื่อความสวยงามครับแต่ถ้าใครอยากลองก็แล้วแต่เลยนะครับ แต่ทางที่ดีผมไม่แนะนำและดูภาพจอภาพอะไรเขาให้ดีนะเห็นปะภาพเขามันเหมือนแบบบีบออกแนวอย่างเงี้ยแบบอย่างเงี้ย แล้วมันไม่ใช่มีแค่ช่องเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกช่องหนึ่งช่องนี้นี่คือแบบเอาง่ายๆว่าอีกช่องที่เรา จะไปดูกันเนี่ยก็คือว่าเอาง่ายๆว่า ผมรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของการ์ตูนนะ เดี๋ยวดูคนนี้ก่อนละกันนะครับฝีมือคือไม่ขี้เหร่อะเอาง่ายๆคือไม่ขี้เหร่ นะครับตึงเลยดีกว่านี่ ไป แล้วนี่ดูท่าเต้นโอ้ยอยากกอสโลดูสโลเดี๋ยวจัดให้แบบ 2.5 นี่ 0.25 ปึ๊บดูนะครับ ดูท่าเต้นฟึบ ดูวิ่งมาปุ๊บโอ้โหม้วนตัว พี่ต่างชาติเขาก็หาทำเนาะโอ้โหสุดจัด คือต้องขออนุญาตเจ้าของช่องด้วยนะครับผมนะต้องขออนุญาตเจ้าของช่องด้วยนะครับคือง่ายๆว่ามันอึ้งจริงๆแล้วนี่คืออีกช่องหนึ่งนี่ครับพี่มาดาระ นะครับผมเดี๋ยวให้ไปดูคลิปแรกก่อนเลยแล้วกันผมรู้สึกว่าชุดนี้มันจะเป็นชุดของพ่อนารูโตะนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะเท่าที่ผมเคยดูนารูโตะมานะผมก็ค่อนข้างที่จะคลั่งไคล้ในเรื่องการ์ตูนนารูโตะเหมือนกันนะครับผม นี่ ดู เย็ดโด คือฝีมือก็ไม่ใช่ขี้เหร่เหมือนกันนะครับมาดาระก็คือค่อนข้างตึงเหมือนกันนะครับ นี่ คือที่ผมชอบไม่ได้ชอบอะไรนะเว้ยคนดูชอบชุดกับชอบท่าเต้นน่ะ ผมก็ชอบเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่ช้าเราไปดูอันต่อไปนี่ไซตามะ ไซตามะท่าเต้นโรนัลโดผมจะบอกให้
たとえそれが
ฮะ
修羅の道だと。
spoil ตั้งแต่ตอนนี้เลยละกันทนไม่ไหวจริงๆนี่เป็นไงล่ะ นี่เป็นไง เป็นไง โคตรเท่อะทุกคน ดูดิ ชุดไซตามะ เย็ดโดปีโป้โอริโอปั่น ดูควงช็อตนี้รู้สึกว่าจะควงท่านะผมดูหลายรอบมากผมชอบมากนะครับผม ค่อนข้างที่จะชอบมาก นี่ โอ้โหจังหวะแบบเตะซ้ายปุ๊บกระสุนไปเหมือนแบบเราเตะลูกบอลแล้วไปเข้าหัวมันอ่ะ ผมก็ชอบอ่ะ นี่นี่นี่ตี้นี่ นี่แปลงร่างแปลงร่างแปลงร่าง เฮ้อ โคตรชอบอ่ะอยากลงอ่ะแต่กลัวลาดโดนแบน ช็อตนี้ผมชอบมากช็อตนี้เป็นช็อตที่ผมชอบที่สุดแล้วตั้งแต่ผมดูช่องของมาดาระมาดูนะจังหวะมันได้พอดีเห็นไหมควงลูกบอลอ่ะเหมือนควงลูกบอลเตะพอดีเลยอ่ะ ผมอยากได้ว่ะผมอยากลงอ่ะ ถ้าผมลงไปแล้วถ้ารหัสผมโดนแบนยังไงคุณผู้ชมช่วยผมด้วยแล้วกันนะครับ แต่คือผมบอกเลยแบบ แบบคือคนเรามันต้องควรเห็นอะไรแบบนี้เว้ยเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับเราไปดูกันต่อนี่ไปดูกันต่อเราไปดูกันต่อที่ชุดนี้ ดูชุดดูชุด ดูชุด ดูชุด ให้ดูชุด โคตรสุดอ่ะ โอ้โห เท่จริงเท่จริงคนดูเท่จริง โอ้ชุดเท่ชิบหายอ่ะนี่ลูฟี่ ลูฟี่ดูดิ เสื้อดูดิ โอ้โหอยากเท่ พี่มาสอนวิธีลงผมหน่อยได้ไหมอ่ะผมอยากได้อ่ะดูดิ ดูดิ โอ้โหดูดิ ไอ้กายอยากได้อ่ะ นี่มาดูชุดนี่ดิแสงอุสาเปล่าวะ น่าจะใช่ชุดแสงอุสานะดูดิ โคตรอยากได้ โอ้โห หรือว่าชุดนี้ไม่มอดหรือว่าในประเทศเขามีอยู่แล้วว่าคนดู ไม่มีชุดเขาไม่มีดิดูดิโอ้โห ผมอยากรู้วิธีลงครับพี่ดูดิเนี่ย นี่ก็ของเขาเหมือนกันนี่ช่องเขาเหมือนกันเนี่ยก็ดูลงมาดูดิโอ้โหมอดเพียบอ่ะผมบอกเลยดูดิ ดูชุด ดิ
Niggas that talk down, so look up. Getting warmer when I cook up.
สุดจัดอ่ะ
Foreman cook.
ชุดอ่ะดูดิเนี่ยโอ้โห โคตรอยากได้ ดูดิโคตรเท่อ่ะลายสักอ่ะ ถ้าผมจะไปหาวิธีทำนี่มันผิดเปล่าวะ
Nose of a barrel
เออ
you don't want to go. I just
ดูดิ
words.
คือลายสักเขาโคตรเท่อะเท่มากแบบเท่แบบโอ้โหเท่เท่งัวตายควายล้มอะจริง
'Cause this my way. It's like no, I'm just playing on to the next like I'm.
ยังไงก็ต้องขออนุญาตเจ้าของช่องด้วยครับมาดาระนะครับ thank you นะครับที่ เอาของอะไรเด็ดๆสวยๆอย่างนี้มาให้แบบ มาให้คนที่ยังไม่รู้ได้ดูกันนะครับแต่ว่าผมก็ต้องขอเตือนน้องๆกันก่อนเลยนะครับผมนะครับว่าอย่าไปหาทำนะครับผมไม่รับประกันนะครับถ้าไอดีโดนแบนจะบอกว่า ผมมาเอามาให้ดูไม่ได้นะครับที่เอามาให้ดูก็เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นกันว่าเกม Free Fire อ่ะคือมัน มีของที่แบบสวยงามอย่างนี้อยู่อะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะครับผมนะไม่ใช่ว่าจะสนับสนุนให้ทุกคนไปดาวน์โหลดกันนะครับผมนะคือไม่สนับสนุนให้ทุกคน ไปดัดแปลงไฟล์เกมที่เขาทำมาดีอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมนะถ้าชุดพวกนี้อยากมานะครับผมคิดว่าสักวันหนึ่ง Free Fire ก็ต้องมีแน่นอนนะครับผมนะก็เอาเป็นว่าอย่าไปหาทำดีกว่านะครับผมนะก็เอามาให้ดูแค่นี้แหละครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้พี่ด้วยนะครับผมนะก็ยังไงก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมถ้ามีอะไรเด็ดๆอีกเดี๋ยวพี่จะเอามาให้ดูนะครับผมนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายยังไงก็ฝากไปติดตามช่องมาดาระกันด้วยนะครับผมนะของเด็ดของดีเลยอ่ะ อยากได้